สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์โดยดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นต่างก็ดีดตัวขึ้นปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากดัชนีอ่อนแรงลงในระหว่างวันภายหลังจากนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐส่งสัญญาณว่าเฟดนั้นจะไม่รีบร้อนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลแรงงานของสหรัฐในสัปดาห์นี้ซึ่งรวมไปถึงตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดก่อนสิ้นปีนะครับ ในคืนที่ผ่านมานะครับนายพาวเวลกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมว่าด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจที่สมาคมเศรษฐศาสตร์ธุรกิจแห่งชาติสหรัฐหรือว่า เอ็น เอ บี อี เมื่อวานนี้โดยกล่าวว่า เฟดนั้นมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสองครั้งนะครับรวมเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้หากว่าเศรษฐกิจมีการพัฒนาเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้และเฟดก็จะไม่รีบร้อนในการดำเนินการดังกล่าวหลังจากมีข้อมูลใหม่ซึ่งทำให้เฟดนั้นมีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจและการใช้จ่ายของผู้บริโภคจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ประธานเฟดพูดออกมาแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับมันก็เลยมีการปรับนะครับในส่วนของตัวเลขคาดการณ์จากทาง ซี เอ็ม อี Group ใหม่เลยครับทุกท่านครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเปอร์เซ็นต์ช่วงเช้านี้เป็นอย่างไรบ้างเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์จากของเมื่อวานตอนเช้าวันจันทร์ที่เราคุยกันคือแนวโน้มเนี่ยเอ็นเอียงนะว่าการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็คือวันที่เจ็ดนะฮะคาดว่าน่าจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าเฟดจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อคืนแล้วท่านประธานเฟดคุณลุงเจอโรมพาวเวลของเราก็ได้ดับความร้อนแรงของตลาดด้วยการบอกว่า <laughs> นะครับอย่าเข้าใจผิดกันไปเลยฉันน่ะไม่รีบที่จะลดดอกเบี้ยหรอกนะเอาละครับพอพูดแบบนี้แล้วงานก็เลยเข้าเลยฮะ ความน่าจะเป็นในการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ drop ลงมาจากก่อนหน้านี้ครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเหลือแค่ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เองสำหรับโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยแรงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นพลิกนะครับไปเทคะแนนให้กับการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ก็เลยเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำในคืนที่ผ่านมาลงไปทำโลใหม่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า แล้วแน่นอนครับว่ามันเป็นลบกับดัชนีในตลาดหุ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเทรดนะเราจะเห็นเหมือนกันว่าก็มีบางช่วงบางจังหวะนะครับที่ดัชนีลงไปทำโลใหม่ทุบเนี่ยเป็นแท่งเวลาเดียวกันกับราคาทองคำของเราเลยครับทุกท่าน ดังนั้นสถานการณ์ดังกล่าวต้องติดตามนะแล้วข่าวนี้คนจะเล่นกันนานไหมคุณมันจะเป็นลบกับทองกับตลาดหุ้นต่อไหมตลาดได้มีการเฉลยบอกกับเราไปที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เขาได้ทุบทองคำแล้วก็ทุบดัชนีในตลาดหุ้นลงไปแล้วราคาทองคำกับดัชนีในตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นสูงกว่าเดิมอีกด้วยนั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าตลาดก็แอบกังวลใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้กังวลใจมากจนเกินไปเพราะพื้นฐานมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับคุณอาจจะลดดอกเบี้ยได้ช้าลงแต่ก็ยังมีความเชื่อว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจในอนาคตด้วยนั่นแหละอีกอย่างการลดช้าไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ลดดังนั้นก็เลยเป็นลบกับราคาทองคำและตลาดหุ้นในระยะสั้นๆนะครับ คุณแจ็ค ดอลลาร์ไฮประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Longbow Asset Management กล่าวว่า คือในช่วงแรกๆนั้นนะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปรับตัวลงจากการแสดงความคิดเห็นของนายพาเวลก่อนที่จะดีดตัวขึ้นปิดในแดนบวกโดยได้รับแรงหนุนช่วงสุดท้ายจากการที่นักลงทุนทำการตกแต่งบัญชีหรือที่เรียกกันว่า Window Dressing ในช่วงสิ้นสุดไตรมาสครับอ้าวก็มีประเด็นตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับทุกท่านครับทางนักวิเคราะห์เขาบอกว่ามันมีเรื่องของการตกแต่งบัญชีเข้ามานะครับเพราะถ้าใครจำได้เมื่อคืนนี้เป็นวันสิ้นสุดไตรมาสพอดีครับสิ้นเดือนกันยายนของเราก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้เหมือนกันนอกจากนี้นะครับคุณวินซี่ครอสบี้หัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัท แอล พี แอล Financial ได้กล่าวไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเฟดนั้นก็จะมีข้อมูลเศรษฐกิจอีกหลายรายการเลยที่จะต้องพิจารณาก่อนประชุมนโยบายการเงินในเดือนพฤศจิกายนโดยในสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น Non-Farm Payroll ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตัวเลขเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงานใหม่นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเหมือนจะเริ่มฟื้นตัวมาหน่อยๆนะเมื่อวานแต่ก็ยังไม่สามารถทำไฮใหม่ได้ครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบเล็กน้อยในวันจันทร์แต่ว่าการดิ่งลงอย่างหนักนะครับเกิดขึ้นแล้วในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมารวมถึงตลอดไตรมาสที่สามด้วยเนื่องจากมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกได้บดบังปัจจัยบวกจากแนวโน้มอุปทานน้ำมันตึงตัวอันเนื่องมาจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับ เมื่อพิจารณาตลอดเดือนกันยายนแล้วนะครับสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นั้นก็ร่วงลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนักลงทุนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพิจารณาเป็นทั้งไตรมาสก็ปรับตัวร่วงลงไปประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการปรับตัวลงรายไตรมาสที่รุนแรงที่สุดในรอบหนึ่งปีกันเลยทีเดียว ในส่วนของประเด็นลบกับราคาน้ำมันนะครับหลักๆแล้วก็เกิดจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาดโดยเฉพาะในประเทศจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกโดยนักลงทุนนะครับต่างก็ไม่มั่นใจว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนแล้วก็นะครับเรื่องราวการกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาค ในส่วนของ ภาคเอกชนก็มีเช่นเดียวกันนะครับเขาจะช่วยสามารถกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศจีนให้ฟื้นตัวได้หรือไม่ราคาน้ำมันก็เลยอยู่ในเทรนด์ขาลงแบบนี้ครับนักลงทุนครับนอกจากนี้ก็ยังมีการจับตาดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์อาจจะทำให้อิหร่านนั้นเข้าร่วมในการทำสงครามแล้วก็ส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดครับแล้วตอนนี้เขาเล่นกันหรือยังอะคุณประเด็นสงครามเมื่อวานผมบายทองก็นึกว่าเขาเล่นประเด็นสงครามกันอย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งไปในข่าวเลยครับว่าคนยังไม่เล่นกันนะครับจนกว่าจะมีเรื่องราวของอิหร่านเข้ามาร่วมด้วยนะครับนักลงทุนครับคำว่าร่วมด้วยคือไม่ใช่แค่ออกมาพูดออกมาคอมเมนต์ออกมาทวีตนะครับจะต้องมีการเคลื่อนย้ายกองกำลังทางการทหารมาเลยครับมารบกันแบบจะๆถ้าเป็นแบบนี้ทองพุ่งได้น้ำมันไปต่อได้ด้วยอย่างแน่นอนครับทุกท่านครับสุดท้ายนั้นปิดท้ายกันที่ราคาทองคำครับปิดลบไปประมาณ แปดจุดเจ็ด เหรียญหลังจากคุณลุงพาเวลส่งสัญญาณไม่รีบลดดอกเบี้ยก็แน่นอนครับเป็นข่าวเดียวกันกับตลาดหุ้นเลยปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปก่อนก่อนที่จะเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นะครับนี่คือการสรุปประเด็นข่าวสารของเราครับทุกท่านขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้
เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้มีการกล่าวถึงนะครับนักทุนครับเกี่ยวกับการเจรจานะฮะเพราะว่าทางฝั่งของเลบานอนเองก็คาดหวังว่าการเจรจาดังกล่าว
เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักลงทุนก็ นั้นอาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับผมสามารถกลับมานะครับผม
กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ
เขาเรียกว่าสมานฉันท์กันได้ครั้งหยุดยิงกันเถอะแต่สุดท้ายแล้วก็มีข่าวรายงานออกมานะครับจากทางฝั่งของอิสราเอลครับ
เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริงกดเข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ
เขาบอกว่าสมาชิกหัวรุนแรงในรัฐบาลอิสราเอลปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงในเลบานอนครับทุกท่าน
Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัส
สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าพันธมิตรสายแข็งในรัฐบาลขวาจัดของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล
เอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้
ปฏิเสธข้อเสนอจากสหรัฐและก็ฝรั่งเศสนะครับที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงเป็นเวลายี่สิบเอ็ดวันในเลบานอนเพื่อให้มีเวลาในการหาทางออกทางการทูต
ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วร้อย โบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการ แก้ตัวได้นะครับ
เนทันยาฮูนะครับซึ่งออกเดินทางจากอิสราเอลในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนเพื่อกล่าวปราศรัยต่อสมัชชาสหประชาชาติในนครนิวยอร์ก
และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะ
ยังไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเสนอหยุดยิงของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักจุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูก
โดยก่อนออกเดินทางเขาได้กล่าวย้ำ
และก็
คำมั่นว่าจะพาชาวอิสราเอลจำนวนหลายหมื่นคนที่อพยพออกจากพื้นที่ชายแดนทางเหนือกลับบ้านให้ได้
free swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก เจ็ดเหรียญต่อหลอตเลย
ทางด้านของคุณเบซาเลสสโมทริชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิสราเอลก็กล่าวว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นควรจะถูกทำลาย
ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะ
และการยอมจำนนของกลุ่มเท่านั้นที่จะทำให้ผู้อพยพสามารถกลับบ้านได้ครับ
ส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณ สาม เหรียญครับนี่คือความต่างกัน
นอกจากนี้ยังกล่าวอีกนะครับว่าศัตรูนั้นไม่ควรที่จะมีเวลาฟื้นตัวจากการถูกโจมตีอย่างหนักและก็ไม่ควรมีเวลาจัดระเบียบใหม่เพื่อทำสงครามต่อหลังจากช่วงยี่สิบเอ็ดวันครับ
เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่า
นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามทั้งหมดครับขอบพระคุณครับผม
หากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสาม แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักจุดครับ
เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส เออตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้rebate เงินคืนวันละประมาณ แปดสิบ เหรียญร้อยเหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม